แม่โต๊ะไหนดีอะโต๊ะนี้แล้วกันมา
กูได้มีหยกอันเดียวแล้วไปเลยเหรอ
<laughs>
เอาหมูต้มอ่ะปิ้งผิด
เอาแม่แม่อยากกินแบบชาบูเหรอ
เอาใส่นี่ ได้หมูชาชูอ่ะแล้วก็เอาไปปิ้งกู
ชาชูเหรอเออ
นี่อะไรไม่เอา
<laughs> เดี๋ยว
เอาไปไม่กินหมู กูไม่กินหมู โต๊ะฉันกินหมู
เขาไปอิสลามปะเนี่ยมึง
ออกไปเจ๊โต๊ะฉันกินหมูมันปิ้งด้วยกันไม่ได้
เจ๊วันนี้หนูจะพาเจ๊มากินหมูกระทะกัน
ว้าว
หมูกระทะแม่รู้จักไหมหมูกระทะ
รู้จักก็ที่เอาไปปิ้งปิ้งย่างย่างไง
โอ้ยรู้มากแสนรู้จังเลย
ฉันเคยกิน ฉันเป็นลูกคุณหนูแต่ว่าฉันก็เคยกินนะหมูกระทะน่ะ
เฮ้ยแต่หน้าดูไม่เหมือนเลยนะ
เหมือนสิเธอดูดีๆ
ไปถึงหน้ากูเนี่ย
<laughs> ไม่แม่ฉันบอกให้คบคนที่แบบไม่เหมือนเรา
หรอเพื่อให้ตัวเองดูเด่นหรอ
ทุก
เจ๊มานี่ก่อนเจ๊ตามหนูมาก่อนร้านนี้มีชื่อว่า Bangkok Dinner เป็นแบบของคนไทยด้วยเฮ้ยจินจะปะ
Bangkok Dinner ร้านนี้นี่ที่ดังๆอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมีแร่ตีดอก
ไหน
เหมือนกับว่าต้องรับ quest จากอีหนุ่มคนเนี้ย
เอาหรอ
เออลองรับดูเขาจะบอกให้เรากิน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
1,000 น่ะมาลุกอ้วย
บริกรหนุ่มเหรอ
ใช่รับยังพูดมากอีจันดาน
อ้าวต้องอ๋อต้องคุยกับมันเหรอ
ใช่
อ่ะ I'm so staff อ๋อเขาเป็น staff
ใช่เราจะต้องแบบว่ากิน 1,000 ชิ้นน่ะ
ว้ายกินไปคนเดียวนะคะ
หนูรู้แม่ทำได้ค่ะอย่ามาสารแหน่
อ๋อ โอ้โห
อุ้ยดูดิ
ไม่เยอะขนาดนี้ได้เหรอเนี่
เฮ้ยเราจะกินไหวเหรอพี่สวย
ย จ่ายตังค์ตรงไหนอะไม่จ่ายตังค์เลย
แม่เราหยิบก่อนไงเก็บที่หลังสิแม่ต้องหยิบจานก่อนอันดับแรก
อ๋อต้องหยิบก่อนเหรอยังไม่สิอ๋อต้องหยิบจานก่อนเหรอ
หยิบจานขึ้นมา
ต้องหยิบอันสีไหนอะสีไหนก็สีชมพูแล้วกัน
น่าจะได้มั้งหนูจะเอาเป็น
หยิบไม่ได้อะทำไงอะโอ้หลายจานเวอร์อ๋อต้องกดเหรอ
กด เอา งงเวอร์ หนูเอาเป็นอันนี้อะไรอ่ะหมูสไลด์หมูสไลด์นี่ไงอันนี้คืออะไรอ่ะแม่ตับหมูเหรอ
สไลด์พอไลฟ์
อ๋อหัวใจหมูกระเพาะหมู
นี่ นี่ อะไรอีนี่มาแยกฉันได้ไหมเนี่ย
โอ้ออกไปดิ
อันนี้อะไรวะเจ็ดอะไรเนี่ยเจ็ด noodle อ๋อมีหยกเหรอเนี่ย
ไหนอะ อ๋อเจ
มีหยก
ดก็คือ <laughs> เจดนูโด้งอย่างเงี้ยเหรอโอ้เลิศว่ะ
ไม่แต่ก็คือหยก noodle คือหมี่หยกหมี่ไงเจ๊
อ๋อ เฮ้ยหยกหมี่อยากกินหยกหมี่แม่โต๊ะไหนดีอะโต๊ะนี้แล้วกันมา
กูได้มีหยกอันเดียวแล้วไปเลยเหรอ
<laughs> แม่ตักก่อนแม่ตักเพิ่มเร็ว
pork มาริเดนโอเค
มารีเดนคืออะไรอะ
ไม่รู้อุ้ยเอากุ้งด้วยกุ้งดูไม่สุกเลยอ่ะ
กุ้ง เฮ้ยมึงก็ต้องมาย่างก่อนปะ
เอ้ยไม่ใช่กุ้งดูไม่สดพูดผิด กุ้งดู
กุ้งดูไม่สุกมึงยังไม่ย่างเลยนะ
อ้าวอีดอกจานเต็ม
เอาไปวางก่อนแม่โอ้ยน่ากินน่ากินนั่งนี่
โอ้ยอีนั่งอุ้ยนั่งแถวหน้าเวอร์
โอ้ยช่ำๆไงวางไงวะ
วางยัง อุ้ยวางอุ้ยเก๋อะวางได้แล้ว
อุ้ยวางได้ด้วยอะแม่แล้วก็หยิบอันนี้ตะเกียบออกมาตะเกียบออกมา
ยังไง ตะเกียบโอเคตะเกียบอ่ะชึบ
ชึบอันนี้ก่อนเลย
แล้วไงต่อ
หยิบปิ้งปิ้งอุ้ยปิ้งได้ด้วยอุ้ยช่ำ
โอ้ ย
คุยมันเลิศเก
อุ้ยมันโอ้ยิ
น
อะไรเนี่ย
อะไร
อ๋อมันเลือกให้เลือกจุดหรอเขียวๆอ่ะ
ใช่ใช่ปิ้งดิวางดิเอาเมาจิ้มอ่ะ
เอาวางฝั่งฉันว้ายอะไรอ่ะ
หุยช่ำ
ปิ้งผิดอันตะไปต้มอ่ะ
อ้าว
เอาหมูต้มอ่ะปิ้งผิด
เอาแม่อยากกินแบบชาบูเหรอ
อันไหน นี่เออไส้หมูชาชูอ่ะแล้วก็เอาไปปิ้ง
ชาชูเหรอ
ถูก
เออ
นี่อะไรไม่เอา
<laughs> เดี๋ยว
ออกไป ไม่กินหมู กูไม่กินหมู
มึงหยุดกัน
ตบหมด ไม่
มึงเห็นแบบกูปะ
โต๊ะฉันกินหมู
เขาเป็นอิสลามปะเนี่ยมึง
อะไรอ่ะ เออ ออกไปเจ๊โต๊ะฉันกินหมูมันปิ้งด้วยกันไม่ได้ ออกไป แป๊บนึง เอา
แม่
โต๊ะนี้กินหมูไหมคะ
แม่ แล้ว เขาชื่อมาร์
<laughs> เอานี่ ออกไป
แม่
ไปหยิบของเพิ่มได้อีดอกกูยะเอาหมูย่างเต็มไอ้เต็มเอาให้ตาย่างให้เต็ม
เดี๋ยวแม่
ย่างให้เต็ม
เขาแค่เป็นเนื้อกระทะปะวะ
โอ้ย
แม่
เออ
เดี๋ยว แม่ เอาคนไทยนี่ว่า
ทานได้ใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ได้อีดอก ไม่ได้มึงไปเปลี่ยนชุดก่อน
ได้ค่ะ โอเค
ไม่ได้อีดอก
อีสหมูกันค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ วันนั้นเสียกูแอบไปกินเอากูขำจนเจ็บคอถือว่าเราไม่เกี่ยวนะเขาปิ้งแต่เบคอนด้วยมึง
โอ้ยกินหมดเลยอีเดานะกินหมูหมดเลยกูยังไม่ได้กินเลยมันไปไหนหมดอ่ะ
อยู่ที่จานกูมึงโทษเขาอยู่ที่จานกูแล้วเขามานั่งโต๊ะเราทำไมอะ
เราดูเป็นมิตรไง
หรอ
เว้ยเขากินได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าเขาคอสเพย์เป้า
เออ อร่อยอ่ะอูมามิมากโอ้ยฉันกินมีหยกฉันก่อนฉันอุตส่าห์ปิ้ง
มึงมาเดี๋ยวนะมึงปิ้งมีหยก หยกแต่กูกินมาดิกูกินมาดิ
ถูกต้อง ลองแล้วคะ
มึงแซบแซ่บ สามชั้นอร่อยดีนะคะคุณลองหรือยัง
อร่อย อร่อยกว่าเนื้อเยอะเลยนะคะ <laughs> นี่ล่ะ
หรือว่าเขาเป็นไอ้นี่มึงคอสเพย์เขาแต่งเป็น
อะไรอ่ะ
assassin สาว
ถูก
เออ
ถามก่อนทำไม
เขาไม่น่าใช่อิสลามหรอก
แต่งตัวเหมือนแพนกวินเอ้ย <laughs> แต่งตัว มิดชิดจังคะ
ใครมาบอกเชิญนั่งเชิญนั่งมึงเชิญนั่งดิเชิญนั่งเชิญนั่งค่ะ
ไปหมดแล้วเนี่ยต้องไปตักเพิ่มแล้วเนี่ย
อุ้ยแม่ก็รีบเกินกูว่า100 ชิ้นน่ะไม่เกินอุ้ยมึงอันนี้ไม่อันนี้ไม่อันนี้ไม่แล้วแดกก่อน
กินกิน
ช่ำๆ
กิน
อ๋อนั่งอยู่ค่ะ
นั่งอยู่ค่ะ
กูไม่ได้ชวนมึงไก่หรอก
ไม่ใช
กูชวนอีกคนหนึ่ง
่ อีเจ๊ มึงนี่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะอีดอก มาชวนผู้ชายนู่น
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะใครเนี่ยเชิญนั่งค่ะแดเนียลเนี่ยมีคนมาเต็มเลยอ่ะเขาจะมาอิดกันหรอแม่
เออถูก
ถูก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 
ซื้อปังมากเลยค่ะ
มึงมันจะไหม้แล้วกระทะเห็นปะ หมูหมดแล้ว <laughs> พอเลยกินดอกไม่ต้องกินแล้วหมูอ่ะ
เออหมดแล้ว นะ
มึงอีแดเนียลบอกว่าฮาลาลเหรอ
เออ นะ <laughs> <laughs> นี่อะไรคือฮาลาลอ่ะ
ก็ตาอิสลามไงคือมันไม่มีหมูเนี่ยเขาบอกมันคือหมูนะมันไม่ใช่ฮาลา
อีดอกมาให้กูไปตักอีกละ
เอาเนื้อไปให้นางสิ
นี่แหละหมูค่ะกูเอาแต่หมูค่ะให้นางบาปไปเลย
ให้นางบาปไปเลยมากินทำไมล่ะเราจะย้ายโต๊ะแล้วอุ้ยทำไมนางมีกุ้งมาเต็มจานเลยวะ
โอ้เอาข้าไปเอามาจากไหนอ่ะ
โอ้แล้วนางใช้ให้เราไปเอาหมูด้วยงงอ่ะแม่เรามานั่งนี่ดีกว่ามา
ใครมาเอากุ้งมาเสิร์ฟวะดูดิสภาพ
ใครมันเอากุ้งมาวางไว้อะแล้วใครจะแดกได้หมดอ่ะกูแจ้งรปภได้ไหมเนี่ยแม่เรามานั่งนี่กันมาจองเดี๋ยวเขามานั่งด้วยเดี๋ยวเราบาปเดี๋ยวหาว่าเรามาชวนเขากินหมู <laughs> โอ๊ยไม่เอาเลิกวางได้แล้ว มึงจะเอากุ้งมาวางโต๊ะกูทำไมออกไปกินไม่ทันแล้วเนี่ยแม่เรามาอ้วยกันดีกว่ามา
อะไรเนี้ยใครเนี้ย
ไม่เอากุ้งออกไป
เอา ไม่กินกุ้งค่ะ
โอ้ยกุ้งเยอะเกินไปมึงเลิกเมาเอากุ้งมาเสิร์ฟก่อนที่กูแดกไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ๊ ย
แน่จริงก็ใส่กระทะให้กูด้วยสิฉันไม่ได้อยากกินกุ้งค่ะอีดอกไอ้ทัตินเขาบ่นแล้วมึงเขาวีน
มันว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกเขาไม่อยากกินกุ้งหยิบหมู เขาไม่หยิบหมู
อะไรนะ ใครอะยายนั้นเหรอ
โอ้โอ้โอ้เขาตักหมูชับเลยมั้ง
ก็เขาแต่งตัวคอสเพลย์เฉยปะ
เขาจะคอสเพลย์แหละปะ
โอ้เขาไม่ได้ไอ้นี่จริง
เขาถ้าอิสลามจริงคงไม่กินหรอกมั้ง
ถ
หรือูว่ามันเป็นแค่เกมเขาเลยไม่ซีเรียสอะไรเปล่าวะไม่รู้นะ
ก ถูก
มึงโอ้เบคอนมึงเขาหยิบเบคอนมาชำเลย
อีดอกโอ้ยเลยก็ดูหลายหลายอย่างเลยนะคะสามชงสามชั้นเบคอนทุกอย่าง แต่โอ้ยอะไรอ่ะหมูบิน อะไรอ่ะโอ้ยทำอะไรอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
ทำอะไรอ่ะคุณอา
โอ้โอ้ มึงเขา
โอ้ อ๋อเสิร์ฟแบบใหม่เหรอโอ้โหเบคอนแน่นเวอร์เออตายเลยค่ะบาปเกิน
อ๋อตายเลย คนแพ้กุ้งทานได้ไหมจ๊ะอ้าวมึงก็พิมพ์ไทยนี่แต่เมื่อกี้แอปเป็นคนต่างชาติอีนี่
ไป อ่ะ เออ
โอ้ยมึงเขาเติม มึงเขาไม่หยุดมึงเขาไม่หยุดมึงเขาไม่หยุดอ่ะดูดิมึง
อีสหมูมาก
กุ้งแดกยากมากเลยอ่ะขอเติมน้ำซุปหน่อยไหมเติมบอกเขาเติมหน่อยเติมอีดอกนั่นเอากุ้งไม่วางอะไรอีนี่มึงนะมึงนะเดี๋ยวเจเขาวีนแล้วอีดอกพอค่ะ เจเขาวีนแล้วมึงเจวีนแล้ว
<laughs> อีสานไม่กินกุ้ง <laughs> จึงปะ
ตัวมะของจริงนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เออ ตัวมะตัวมัมตัวแม่เวอร์
ของจริงบอกเลยปิ้งหน่อยค่ะอีพวกนั้นนะปิ้งหน่อยค่ะ
โอ้ ไม่ปิ้งเลยอีดอกแดกฟรีเวอร์
เฮ้ยหรือว่าถ้าเรากินอีส100 ครั้งเราจะได้อะไรวะมึงรีบอีทเราอีสมันเลยอ้วยมันเลยอ้วย
ตอนนี้มีแต่คนอีทค่ะไม่มีคนปิ้งเลย
<laughs> ปิ้งก่อน
อีดอก
ปิ้งก่อน เต็มจานเลยปิ้งบ้าง
นี่ก็ขยันเติมน้ำแล้วเกิน
อีเดียวเทน้ำเก่งจังเลยอีดอกชาบูมั้งเนี่ย
นักร้องร้องเพลงไม่ร้องเลย
เออร้องหน่อยดิข้างบนน่ะทำอะไรกันในอีดอกข้างบนน่ะอีสวยจานโล่งมากอีดอกกินโหดมาก
โอ้
ฝั่งมึงจานชมพูมากกระทะไม่หมดขอดับไฟหน่อยงงเวอร์ก็โดนเจเขาวิ่งเราไปดับกระทะเขาเมื่อกี้งงมากเขาลังปิ้งอร่อยๆเอาปืนฉีดน้ำไปฉีดกูงงปิ้งไม่เก่งไม่ต้องกินค่ะห่านเท่าเนาะ
โอ้ปิ้งไม่เก่งอยากกินค่ะ
อ๋อ
งูไปกินอาหารจานเดียวนูไปสั่งกะเพรากินไป
อ๋อ
78ละเท่าไหร่ละ
88ละแม่จะครบแล้วจะครบแล้วอีแล้วเนาะอีมันรู้อ้วย
กิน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  กินหมูช่ำเลยคนหลังอะกินหมูช่ำเลยกินเอาครบร้อยหรือกินเอาแบบเอาสะใจก็ดูกินเอาสะใจนะ
อุ้ยเขาบอกอิ่มจังเหมือนเขาดิ
อิ่มจัง
กูว่าอิ่มบาป
ป้าแต่หมูยังเต็มโต๊ะอยู่เลยไม่ต้องมาโต๊ะนี้นะคะไม่กินนะคะ
หาคนช่วยหรือเปล่าพูดอย่างนั้นน่ะฮะมะถ้าจะห่อกลับบ้านเหรอวิ่งย่อยหน่อยแล้วกัน
วิ่งย่อยหน่อยแล้วกันเอาดีเริ่มละ
มันเลิศแต่มึง
เริ่มละ
เขาตัวมะจริงว่ะ
ไปละวิ่งไปละวิ่งไปละ
เออไหนไปไหนละไปละเออออกกำลังกายฉ่ำ
วิ่งละ เลิศว่ะ
หมูกระทะแบบใดเขาแบบเขาเอาคุ้มจริงๆอ่ะเขาอิ่มแล้วเขาต้องย่อยเพื่อกินหมูต่อ
เลิศอ่ะเราทำถึงเกินอ่ะ
100แล้วเอ้ยคอมพีทว่ะ
ได้อะไรอ่ะ
ได้100 บาทแม่เท่าไหร่ล่ะแม่
แค่เนี้ย91อีก็วิ่งย่อยเก่งมาก มาหยุดมา
มาพอแล้วมามีคนขโมยมากินแล้วเนี่ยมา
มาหยุดไม่ได้หยุดวิ่งนะหยุดกินหมูก่อนหยุดกินหมู
มันบาปแล้วมา
เออ
เออมาเขาจะวินมาว่าอินนี่มันเอากุ้งไปปิ้งในกระบะมาเขาเอ้ย <laughs> กระทะมา
กระบะมาก็กระบะมาไว้เลยนี่หมูของฉัน
นี่หมูเขากูว่าเลยเห็นไหมล่ะ
ของพีละ
กูว่าแล้วเห็นไหมล่ะเจ๊มาที่เราเจ๊ทางเนี้ยเหมือนมีแบบว่าให้ซื้อได้ด้วยอ่ะอันนี้ใช้16อะไรว้ายกู
อะไรอ่ะ
ซื้อมะนาวมา2 อันนะมึง
โซดา
โซดามะนาววิชาม
ทำไมอ่ะ
ซื้อแล้วมันอยู่ในตัวเลขกับมึงอุ้ย
กินย่อย
อึกชนเลยไหมชนเก่งๆหน่อย1 2 3ออกออก
เออ โอ้ย
ออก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 โอ้ยดอกเชนหน้าผากแดง <laughs> เจ๊ตรงนี้มีปืนฉีดน้ำด้วย
ต้องการตรงนี้หรอ
กูสีแดงกูสีแดงกูสีแดงมึงสีม่วงไป
ว้าย
เติมน้ำ
แคทเธอรีนเตรียมปืนตอบผู้ร้ายอ๋อต้องเติมด้วยหรอ
โอเค ใช่แคทรินพร้อมนะแป้
ไป
ป่วนป่ะป่วนป่ะปะสงกรานต์สงกรานต์โว้ย
สงกรานต์ ทำไงอ่ะ
สงกรานต์
ฉีดไงอ่ะ
กดคลิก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 สงกรานต์ฉีดมากเลยมึงสงกรานต์
ปิด ปิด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  สงกรานต์ค่ะสงกรานต์
สงกรานต์ค่ะสงกรานต์วายไม่เล่นน้ำค่ะอ้าวไม่เล่นเหรอไม่ได้ค่ะตัวต้องเปียกค่ะสงกรานต์
สงกรานต์สงกรานต์ สงกรานต์สงกรานต์
สงกรานต์สงกรานต์ค่ะมะ
สงกรานต์ค่ะ
สงกรานต์ค่ะมะสงกรานต์ค่ะ
สงกรานต์ค่ะ
สงกรานต์ค่ะมะสงกรานต์ค่ะ Happy New Year ค่ะสงกรานต์ค่ะอุ้ยเขาด่าเขาด่าค่ะว่ะ
อย่าค่ะไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด
ต้องเปียกค่ะเปียกค่ะเปียกนี่นะเปียกไปเลย
ไปแจ้งตำรวจเอา
อุ้ยเขาจะด่าอีกแล้วมึง
เดี๋ยวหมูเปียก
เดี๋ยว
ที่นี่มีโชว์มาน้ำด้วยว้าวมาน้ำเลยอีดอก
มาน้ำหรอยิงแม่งเลยมาน้ำหรอฮะ
ไหนมาน้ำอีดอกฉีดเลยมึงมาน้ำมึงเก่งเหรอฮะ
มาน้ำหรออะ
อีแว่น
ไม่เล่นน้ำค่ะอุ้ยมาเขาพิมพ์ช้ามากเลยกูฉีดไปตั้งนานเลย
ไม่เล่นกูก็จะให้เล่นเอาเล่นไปเล่นไป
เขาโดด
โอ๊ยมาตบฉันแล้ว
เขากลัว มึงโดนตบมึงโดนตบแน่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนางดอกไม้อุ้ยเขาด่าแล้วมึงเอาแล้ว
แต่จะมาตบฉัน อะไร อะไร อะไรอะไร
มั่นเหรอคะฉีดเลยทำไมก็ส่งการออกจากบ้านทำไมล่ะ
ว้ อะไรเนี่ยปิด ปิดปิดปิด ยายมามันทำร้ายฉัน
มึงทำอะไรตัวเองค่ะมึงทำอะไรตัวเองค่ะ อุ้ยเขาด่านางอะไรกับนางเด็กกระโปโลอุ้ย
นางดอกไม้อะไรวะนางหัวดอกไม้ปะ
เขาบอกนางดอกไม้กับนางเด็กกระโปโลไม่ได้แล้วมึง
ดีนะยังเป็นดอกไม้ไม่ได้ดอกทอง
ไม่ได้ละมาต้องโดนแล้วมาเหมือนกันไม่ต้องกินขมูเหมือนะครับบาปกรรมเอ้ามึงช่วยด้วย
เออ ล้างบาปล้างบาปล้างบาป
มึงช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เนี่ย ยายมาไม่เห็นนะจ๊ะยายมาฉันแอบฉีด
อ๋อ
ไม่เห็นนะจ๊ะ อุ้ยเห็น
เขาเห็นมึงเขาเห็น
มันเห็น
อะไร
ยายมา
มึงมึง
ยายมาวิ่งตาม
มึง
ยายมาวิ่งตาม
มึง มาตามแล้ว
มา หยุดนะ ยายมา
มา
หยุดหยุด
หนีก่อนหนีก่อนไม่เอาแล้วกลับบ้านกลับบ้าน
หยุด หยุด
แม่กลับบ้านกลับบ้าน
ยายมายายมา
เราจะตะเกียบตีมึงมึงอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
หยุดนะ หยุดนะ
มึงมาอุ้ยมาเขาสาดนะใส่ มาทำไมคะมะมาทำไมมะอยากเล่นสงกรานต์เหรอมะโอ้ย
อุ้ย นางคอที่เติมน้ำเลยอ่ะ
เออนางแบบตั้งป้อมแบบมะมาเขาแบบเขาเก่งอ่ะโอ้ย
อะไรค่ะ อุ้ยไปซื้อปืนฉีดน้ำเลย
อุ้ยเขาซื้อปืนเขาซื้อปืนเลยเหรอมึงเขาซื้อปืนเลยเหรอเอาดีๆอุ้ยปืนเล็กเหรอปืนเล็กเหรอเออก็แค่อันปืนเล็กๆป่ะมะ
สู้ได้ไหมล่ะ สู้ได้ไหมล่ะ
อะไรมะมาทำไมฮะมะเออสงกรานต์ค่ะมะไปไหนไปไหน
แน่จริงวะ แน่จริงวะ ขาด
ไปไหนคะ สาด
ว้าย
มึงกระเทยยิงมึงกระเทยยิงมึงสาด
ลงไปค่ะ ลงท่อไป
มึงกระเทยยิงมึงอะข้างหลังระวังนะ
เย ไหนอะ
นี่ไงกระเทยใส่มงกุฎอ้อยอ้อย
อ๋อ ยีมะ ยีมะอ๋อ
อ้อยอ้อยโอ้ยมีแต่คนลุมมึงงั้นกูลุมมึงแล้วกันมามึงอะเอามึงอะเอามึงแหละเอามึงแหละเอามึงแหละ
อย่ามาเก่งอ๋อ ไม่ได้ อ๋อ
นี่แหละกู tag team แล้วกู tag team แล้ว
ยายตัวเด็กช่วยฉันด้วยยายตัวเด็ก
ว่ามึงนี่แหละ
ตัวเด็ก
ทุกคนลุมมึง
ขอปอกขอปอกเจ๊ด้วยขอปอก
มาเขาเหนื่อยมึงมาเขาบอกเหนื่อยมาเขาเหนื่อย
ดอกไม้บนหัวเธอก็น่ากินอุ๊ย วันมันจะกินมันจะกินดอกไม้ฉัน กินดอกไม้ฉัน
นี่แหละไปแล้วไปแล้วนี้มึงหนีออกกลับบ้านกลับบ้านวิ่งกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
มา